สวัสดีค่ะ Nai Sweden วันนี้จะมาดูผักกุ่ม ต้นเมเปิล lönn lönn ภาษาสวีเดน ปีนแล้วก็หัก อยู่ต้นใกล้บ้าน ได้มานิดหนึ่ง บรรยากาศดีค่ะสวีเดนวันนี้ นี่ค่ะต้น เห็นใน YouTube เขา ทำกันน่าอร่อยก็เลยลองเก็บทานดู แต่กิ่งมันเปราะเนาะหักง่าย เมื่อกี้ก็ปีนขึ้นไปแล้วก็หักหักหักมาเลยต้นมันสูง ต้นอ่อน นี่ค่ะลักษณะดอกใกล้ๆ เขาเรียกกันว่าผักกุ่ม ภาษาสวีเดน lönn เมื่อวานเอาไปทำไข่เจียวก็อร่อยดีค่ะ วันนี้ก็จะลองผัดดูค่ะ